สวัสดีครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการถ่ายทอดสดทาง YouTube ก็ ทดสอบนะครับว่าจะยังไงบ้าง ถ้าฟังเสียงแล้ว ชื่นชอบ หมายความว่าเสียงชัดนะครับ ก็จะมีค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นมือใหม่ในการใช้ YouTube ส่วนใหญ่ก็จะตัดต่อวิดีโอแล้วก็ จะ อัดหรืออัปโหลดขึ้นไปนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใด ได้เห็นตรงนี้แล้วก็รบกวนหน่อยนะครับ ติชมได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมยินดีรับข้อเสนอ นะครับ เพราะว่าอยากพัฒนาด้วยครับ ซึ่ง ผมคิดว่า ถ้า เราทุกคนช่วยกันก็จะทำให้ วงการออนไลน์สามารถที่จะพัฒนาไปด้วยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกกับทุกคน เพราะว่าหลายครั้งในชีวิตของเราอะครับ เราต้องการหาคำตอบ แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์เราไม่ค่อยได้หาคำตอบครับ เพราะว่าการที่เขาหาคำตอบแล้วอาจจะไปไม่ถูกทาง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาล้มเลิก เขาท้อถอย ฉะนั้นกำลังใจสำคัญครับในการที่จะ ใช้ในการที่จะเดินต่อไป และก้าวต่อไป และ ผมยังขออนุญาตใช้คำว่า ความเชื่อที่เรามองไม่เห็น เพราะหลายครั้งเนี่ยครับ เราเชื่อในสิ่งที่ มองเห็น ฉะนั้นสิ่งที่มองเห็นอาจจะไม่ได้ช่วยเราจริง แต่ความเชื่อของผมครับ เป็นความเชื่อที่มองไม่เห็น และแต่เราสัมผัสได้ ความเชื่อที่ผมบอกคือพระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูคริสต์เคยมีคำถาม เคยหลายคนมีคำถามว่า พระเยซูคริสต์ตายเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว จริงครับ แต่หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แต่หลังจากนั้น 3 วันพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ แล้วหลังจากนั้น 40 วันที่พระองค์ทรงปรากฏกายอยู่บนโลก พระองค์ได้ทรงสั่งสอนให้กับสาวกทุกคน ให้รู้ว่า สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้น กระทำเพื่อปวงชนหรือมหาชน หรือคนทั้งโลกตามภาษาบ้านๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหากชีวิต ที่ต้องการคำตอบ ผมใคร่ขอเรียนเชิญทุกคนครับ เมื่อฟังคลิปนี้แล้ว ความบาปที่คุณเคยทำ ผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าทำได้ คุณอาจจะเคยติดการพนัน ติดสุรา ติดสื่อลามก หรือติดอะไรก็ตามที่เราอ่อนแอ หรือตอนนี้คุณว้าเหวห่อเหี่ยว ต้องการคำตอบ ต้องการคำหนุนใจ ลองร้องเรียกพระเยซูสิครับ พระเยซูคริสต์จะเป็นทางออกสำหรับคุณ และพระเยซูคริสต์จะคอยโอบอุ้มในชีวิตของคุณ ให้คุณได้รับความรอด และความรอดที่ท่านให้ ก็เป็นสันติสุขที่อยู่ในใจในการดำรงชีวิตต่อไป เป็นกำลังในการก้าวต่อไป เพื่ออะไรครับ เพื่อชีวิตที่มีสันติสุขสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ ก็สั้นๆนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร และสำหรับทุกคนที่ได้ฟังก็ติชมนะครับ และต้องการคำตอบ ผมอาจารย์วิรัชยันต์หรืออาจารย์ป๊อปนะครับ เป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่คริสตจักรปลูกจิตหลักสี่ อยู่ใกล้ๆดอนเมืองครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ตอนท้ายนะครับ ถ้าอยากจะติดต่อ ก็ ดูเบอร์หมายเลขได้นะครับ แล้วก็โทรมาผมจะให้คำตอบ เพราะว่าพระเยซูคริสต์คือคำตอบ ขอบคุณพระเจ้าครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานด้วยกันสักหน่อยดีไหมครับ ในนามพระเยซูคริสต์ ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังคลิปนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา เปิดตาใจ และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แล้วพระองค์ทรงไถ่บาปมนุษย์ แล้วพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ แล้วพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรนั้น จะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และพระองค์ทรงเป็นคำตอบในชีวิตของเขา พระเจ้าทรงโปรดช่วยคนตาบอดให้เห็น ช่วยคนตายฟื้นคืนชีพ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงโปรดปลดปล่อยความอ่อนแอในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดรักษาคนตาบอดให้เห็น คนเป็นง่อยก็เดินได้ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายมีความเชื่อที่เรามองไม่เห็น แต่ความเชื่อที่มองไม่เห็นนี้ คือสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า บุคคลผู้ใดที่ มองไม่เห็น หรือสิ่งที่เขาไม่ได้ยิน คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับบุคคลคนนั้น ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยครับ เราขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง เราเชื่อร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ก็ขอกล่าวทักทายตามชื่อคลิปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วก็ ผมจะมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอโทษไม่ได้บอก พอดีผมกดแล้วมันไลฟ์สดไปเลยก็เลย มันเป็น YouTube คุณ นี่ไลฟ์สดทาง YouTube